สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทักทายกับ เอฟ ซี เช้ามืดนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดพี่น้อง เหมือนเหมือนเหมือนจะไม่สบายนะครับ มื้อนี้ฝนตกครับมื้อนี้ ฝนตกที่ ไม่แรงหรอกครับ พอลินลินนะครับ แต่ก็ลินเม็ดใหญ่อยู่นะครับ ยังไม่กล้าไปข้างนอกพี่น้อง เพราะว่า กลัวไม่สบายนะครับ กลัวเป็นไข้ เหมือนจะเป็นหวัดนะครับ คือคลิปนี้พี่น้องนะครับ จะมาเล่าแล้วก็พูด ให้กับ เอฟ ซี ฟังนะครับ จากที่ผมเคยเล่าไปนะครับ ว่าตอนนี้นี่อาชีพค้าขายนี่มัน มันยากพี่น้อง ขายของก็ลำบากนะครับ ไป ทำอะไรนี่ก็ บ่มีคนซื้อบ่มีคนขายนะครับ มีแต่คนขายนะบ่มีคนซื้อนะครับ อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ผมเห็นนะครับ คนที่พอมีทุนมีเงินหน่อยนะครับ ก็พยายามนะครับ ทำตลาดพี่น้อง ให้คนมาเช่าเพื่อค้าขายนะครับ ทุกวันนี้นี่ผมบอกเลยพี่น้อง ทำตลาดนี่มันก็ยากอยู่คือกันพี่น้อง ขนาดตลาดเก่าๆเด้อพี่น้อง ตลาดเก่าๆนี่นะครับ เจ้าของตลาดนี่ ยังเก็บเงินกับคนค้าคนขายไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าคนค้าขายนะพ่อค้าแม่ค้านะครับ มันขายของมาได้นะครับ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าพงค่าแผงเงินบ่ คัน จะให้ พ่อค้าแม่ค้านี่ นะครับ ออกไป บ่ให้เข้าเจ้าขายแล้ว มันก็ต้องย้อนกลับมาอีกหาเจ้าของตลาดอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีคนมาขายต่อนะครับ ถ้าเอาพ่อค้าแม่ค้านี่ออกไปนะครับ ตลาดก็เป็นตลาดร้างนะครับ แห้งห้างกว่าเก่าอีกนะครับ สู้ดีกว่าให้เขาขายไปนะครับ แล้วก็เก็บเก็บเงินได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ลองให้มันเศรษฐกิจมันฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ การค้าการขายอาจจะกลับมานะครับ ในแนวคิดนะนะครับ ในแนวคิดของเจ้าของตลาดนะครับ ถ้าให้เขาหนีไปเลยปุ๊บนี่ครับ ตลาดที่มันดูเว้งว้างอยู่แล้วนี่ก็โอ้ย ก็ยิ่งเหมือนป่าช้านะครับ นะครับ ขันคนที่มาเปิดตลาดใหม่พี่น้องนะครับ ผมก็เห็นแล้วครับ บางคนก็มีที่นะครับ มาจัดล็อก ลงทุนบางคนมีเงินไหนก็สร้างอาคารนะครับ สร้างอาคาร อย่างดีนะครับ ทำเป็นล็อกเป็นล็อกให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายนะครับ มันก็ดูเหมือนจะดีพี่น้อง อ่าเพราะว่าเมื่อก่อน ถ้ายี่สิบสามสิบปีนี่นะครับ ใครทำตลาดเปิดตลาดตรงไหนนี่ก็เต็มหมดนะครับ แต่สมัยนี้นี่ มันบ่มีคนขายพี่น้อง ตลาดมันเข้าไปอยู่ในมือถือแล้วนะครับ ทั้งคนขายทั้งเจ้าของตลาดนี่นะครับ เป็นคนคนเดียวกันนะครับ ซึ่งอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ คุมตลาดอยู่ในมือถือหมดแล้วนะครับ ไอ้ตลาดเก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปย่างนี่นะครับ รู้สึกว่ามันจะไปไม่รอดแล้วยุคนี้นะครับ มาทำปุ๊บเป็นบ่สร้างอาคารสร้างอะไรมานี่นะครับ ไม่มีคนมาเช่านะครับ ถ้าบางทีนี่ คนที่เป็นเจ้าของตลาดถ้าบ่ได้กู้เงินธนาคารมากอะมาเฮ็ดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ถ้าคุณได้กู้เงินจากธนาคารมาแล้วนะครับ ดอกบงดอกเบี้ยนะครับ <coughs> ต้องใช้เขาทุกเดือนนะครับ มันก็ยากกันบ่พี่น้องนะครับ หรือบางคนก็ทำเป็นแบบตลาดนัดนะครับ เทพื้นปูนนะครับ หรือบางคนก็เดินระบบสายฟงสายไฟนะครับทำดูดีพี่น้อง แต่เสียอย่างเดียวนะครับ มันไม่มีคนมาขายนะครับ หรือมีคนมาขายนี่มันก็อยู่ได้ไม่นานพี่น้องอ่าใครจะมาแบกรับต้นทุนนั่นบ่ล่ะอ่าลงทุนขายของไปแล้ว ของก็บ่ได้ขายนะครับ ยังต้องมาเสียค่าลอกอีกนะครับ บางคนบางเจ้าก็ดีหน่อยพี่น้อง ไม่เก็บค่าตลาดนะครับ ให้จ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟแต่ปานนั้นมันก็ยากเด้พี่น้องนะครับจักสิเอาเงินไสมามาจ่ายบ่ของที่ลงทุนน่ะ ขายบ่ได้มันก็บูดก็เสียก็เน่านะครับ แล้วคนค้าคนขายนะครับ <coughs> ถ้าขายไม่ได้ทีนี้เป็นไงกำลังใจมันก็ห่อเหี่ยวลงทุกวันทุกวันนะครับ นี่แหละนะมันหลายอย่างพี่น้องบ่แม่นว่าขายบ่ได้แล้วนี่สิทนเพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ มันไม่มีนะครับ มันไม่มีหรอกใครที่จะแบบว่า โอ้ยขายของบ่ได้สู้ไปทนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อข้างหน้ามันก็ดีเอง แบบนั้นนี่ไม่มีแล้วนะครับ ทุกวันนี้นะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่รู้ผลแล้วครับ ว่าตลาดมันจะไปได้ไหมนี่แหละครับ พี่น้อง ยุคซุมื้อนี้นะครับ มันหากินหยังก็ยากเลยพี่น้องนะครับ ความเจริญนี่นะครับ ความเจริญเทคโนโลยีต่างๆนี่นะครับ มันเข้ามานี่นะครับ มันเฮ็ดให้เราต้องปรับตัวหลายอย่างนะครับ ถ้าเราบ่ปรับตัวนะครับ ถ้าเราบ่คิดสิเฮ็ดหยังเลยพี่น้อง ผมบอกเลยครับว่า อยู่ยากนะครับ นับมื้อต่อไปนี่พี่น้อง ผมว่าอยู่นี่คนเรานี่มันสิฆ่ากันกินแล้วเดะนี่ เพราะว่าอะไรนะครับ ก็เห็นดูข่าวนี่นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็โชว์อาวุธสงคราม อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็โชว์อาวุธนิวเคลียร์นะครับ ถ้ามองอีกอย่างหนึ่งน่ะ ถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการแสดงศักยภาพทหาร อ่า เพื่อที่ได้อวดกันนะครับ กับคู่ คู่อ่า อริกันนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าโลกเฮามีสองขั้วพี่น้องอ่า มีโลกเสรีกับโลกบ่เสรีนี่ล่ะเอาง่ายๆนะครับ นี่แหละนะครับ ต่อไปมันจะยิ่งหากินลำบากนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้ตัวเราอยู่รอดนะพี่น้องนะครับ ในยุคที่ว่าตอนนี้ก็คือต้องใช้เงินทุกอย่างนะ บ่แม่นแต่เงินซื้อกินพี่น้องเงินใช้หนี้นะครับ สิลงทุนเฮ็ดหยังนี่ก็ยากนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าคนเรานี่นะครับ มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้พี่น้อง มันต้องมีการทำงานนะครับ มันต้องมีการหาเงินหาทอง มีการดำรงชีพนะครับ มันต้องมีกิจกรรมทำนะครับ แต่สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ จะทำกิจกรรมจะทำงานอะไรล่ะครับ ที่มันได้เงินได้ทองนะครับ ลงทุนไปนี่ ตอนนี้นี่ สิ่งที่เหลือเป็นความทรงจำก็คือ สลิปหรือว่าใบเสร็จซื้อของนะครับไอ้เงินที่ลงทุนไปนี่นะพี่น้อง ก็ต้องไปถามถึงนะครับ ว่าเมื่อไหร่มันจะได้ทุนคืนนะครับ ยากนะครับ ผมบอกเลยว่านำทุนคืนยากมากนะครับ บ่แม่นแต่ลำบากของแต่ผู้ขายพี่น้อง เจ้าของตลาดตอนนี้นี่ครับก็ลำบากครับ เก็บค่าเช่าบ่ได้นะครับ ยิ่งนะครับ คนที่ไปกู้เงินมาเฮ็ดตลาดพี่น้องเอ้ยนะครับ สมัยก่อนมันแม่นอยู่ยี่สิบสามสิบปีก่อนนะครับ ว่า เป็นเจ้าของตลาดนี่มันสำบายมันได้เงินตลอดนะครับ มันเป็นเสือนอนกินพี่น้อง มีที่หน่อยทำอาคารทำนั่นทำนี่นะครับ คนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะ สมัยซุมื้อนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ ลูกลูกค้าก็ ค้างค่าเช่าเขาอยู่จั่งซั้นแหล้ว สิไล่เขาหนีก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าตลาดเจ้าของก็สิร้าง คันตลาดเจ้าของร้างเจ้าของก็แฮ่งบ่ได้อิหยังเลยนะครับ สู้แต่ว่าให้เขาขายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อมื้อข้างหน้ามันอาจสิดีขึ้นก็แค่นั้นครับบ่มีหยังนะครับ หวังแต่มื้อข้างหน้าเนาะ เอาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิจบคลิปไปก่อนพี่น้องนะครับ ฟังเสียงฝนนำกันนะครับ ได้ยินบ่ครับเสียงฝนนะครับอ้าวพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ ผมสวัสดีครับ